วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับ หลักฐานจารึก คำว่า รักนะครับ ซึ่งผมสืบค้นมา ตั้งหลายจารึกแล้วยังไม่พบคำว่ารักนะครับ <laughs> แต่มาพบที่จารึกไว้ในปราสาทหลังนี้นะครับ แต่ตอนนี้จารึกไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ทางกรมศิลป์ได้เก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะอธิบายว่า อันมีหลักฐานคำว่ารักแล้วผม ผมยังสอบถามว่า สืบหาว่าเอ๊ะคำว่ารักนี่มันเป็น ภาษาของ เผ่าใดกันแน่นะครับ ก็เลยไปสืบเล่นสืบค้นดูฮะ ไปศึกษาดูว่าเป็นภาษา แต่ว่าเป็นภาษาของเผ่าใดนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นภาษา โคราชนะครับ เป็นภาษาโคราชก็คือภาษาลาวกลางนะครับ ภาษานครหลวงนั่นเองนะครับ มันมาจากคำว่าฮักนะครับคำว่ารักนี่มาจากคำว่าฮัก ก็เหมือนกับ นักฮบอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น ใช้คำว่านักรบนะครับ เป็นภาษากลางนครหลวงโคราช เมื่อไป เมื่อไปเอ่อ ไปอยู่ในภาคกลางหรือว่าเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ สุโขทัยก็เอาคำว่ารบไปด้วยฮะอย่างเช่นพ่อขุนรามคำแหงใช้คำว่า พ่อกูไปรบนั่นแหละครับ เพราะถ้าถ้าจะใช้เป็นภาษาลาว แบบไม่ได้ยังไม่ได้ปรับปรุงก็เป็นพ่อกูไปฮบนั่นแหละครับ อ่าแต่ว่าพระองค์ใช้ว่าพ่อกูไปรบในเมื่อ คำว่ารบคำว่าอร่อยก็เป็นภาษาโคราชนะครับ เพราะว่าภาษาลาวว่าแซบครับ <laughs> ภาษาล้านนาก็ว่าอ่าลำอ่าลำแท้ๆ <laughs> นี่ไงล่ะครับคำว่ารักนะครับเนี่ย เนี่ยคำว่ารักเนี่ยเห็นไหมไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเขียนนะบรรทัดที่สิบนะเขียนว่า รักคเนศนะครับ เป็นชื่อบุคคลนะครับ แต่น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ รักคเนศนะครับ คำว่าสิ สิกันวัฒน์เห็นไหมนะครับสิกันวัฒน์โอ้เดี๋ยวจะชี้ให้ดู เนี่ยคำว่ารักเมื่อ หนึ่งพัน เท่าไหร่เมื่อ หนึ่งพัน กว่าปีมาแล้ว หนึ่งพันห้าสิบ ปีมาแล้วนะครับพศเท่าไหร่เอ่ยพศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ พบที่ปราสาทหลังนี้เขียนคำว่ารักนะครับ ถ้าท่านใดพบในจารึกหลักอื่นก็นำมาแสดงได้นะครับ เพื่อเทียบเคียงว่าคำว่ารักนี่มีในจารึกที่เก่าแก่ที่สุดตอนนี้พบที่ปราสาทเมืองแขกนะครับพันกว่าปี <laughs> ตอนที่ผมมาอธิบายนี่นะก็เลยมาสถานที่จริงเลยอ่าจะได้บรรยากาศนะครับ <laughs> อ่าเห็นไหมครับเนี่ย อ่านว่ารักนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอเรือกอไก่เห็นไหมครับรอเรือกอไก่นั้นมันไม่หันอยู่ข้างล่างนะนะจุดอยู่ข้างล่างอ่าเป็นไม่หันนะครับ <laughs> อ่านว่ารัก รัก อ่าคเนศนะครับขอไข่นะครับ แล้วก็รวมไปเป็นอ่านว่ารักคเนศนะครับ แต่คเนศนี่ไปแปลยังไงก็ แล้วแต่ท่านจะไปแปลนะครับ แต่คำว่าไตเนี่ย สมัยนั้นน่ะเขียนเขียนนายเป็นไตนะครับ เป็นภาษากลางอ่ายังเป็นภาษาแบบ ทางภาษานครหลวงภาษาคือภาษาพราหมณ์ ปุโรหิตนะครับจะใช้ จะใช้คำว่าไตนะครับ ไตแทนนำหน้าแทนนำหน้าผู้ชายที่เป็นบุคคลชื่อชื่อบุคคลนะครับอย่างเช่นว่า ไต ไตชะเนาอย่างเงี้ยเนี่ยอ่านว่าไตชะเนาก็คือคุณชะเนานั่นเองแต่เป็นผู้ชายนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ อาจจะใช้คำว่าสินะครับอย่างเช่นว่าสิเส สิทิศเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับอ่า อย่างอย่าง อย่างพระราชินีก็คงจะเรียกว่า อ่า มเหสีนะครับ อ่า พระมเหสีหรือพระมเหสีนั่นเองนะครับแต่ว่าแต่นี่แต่นี่เป็น เป็นอ่าเป็นคนเป็นพลเมืองธรรมดานะครับก็เลยใช้สิเสใช้เตนั่นเตนี่แต่ว่า อ่าต่อมาเราใช้เราไม่ใช้ไต นะเพราะอันนี้มันเป็นคำ อ่าที่คิดขึ้นมาในยุคนั้นอาจเป็นภาษาเขมรคิดขึ้นมานะครับนะ นั่นแหละครับเป็นไตเป็นสินะครับก็เลยเอาคำว่านายก็แล้วกันนะครับ <laughs> เมื่อตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอาคำว่านายไปใช้ไงครับนายนั่นนายนี่นะครับ แต่คำว่านายเนี่ยนายนั่นนายนี่นายนั่นนางนี่นะเขาใช้ อยู่ที่นี่แหละแล้วก็เอาไปใช้ที่สุโขทัยหลักฐานสุโขทัยเก่ากว่ากรุงศรีอยุธยานะครับ พอไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอาคำว่ารักนะไปใช้นะครับอ่า อ่าแต่คำว่ารักน่ะที่ ที่สุโขทัยก็มีแหละครับในจารึกปู่สบถหลานนะครับอ่าก็ยังใช้คำว่าปู่หลานรักกันนะครับไม่ได้ไม่ได้เขียนว่าฮักกันนะครับรักกัน ก็เป็นภาษาโคราชยังไงล่ะครับเพราะจะได้รู้ว่าเจ้าเมืองใช้ภาษาอะไรยังไงล่ะครับ <laughs> มันสอดคล้องกับคำว่าอร่อยนั่นแหละหรือแซ่บนั่นแหละครับ <laughs> อันนี้ อ่า เนี่ยมันจะเทียบให้ดูอ่า คำว่าฮักนี่เป็นภาษาลาวนะล้านนาก็คือคือก็ก็คือผสมผสมอ่าลาวอีสานด้วยนะครับก็เป็นเครือญาติกันครับก็ใช้คำว่าฮักนะครับ อ่าแต่คำว่ารักนี่มันเป็นภาษา นครหลวงโบราณทวารวดีเอ่อเมืองเสมานะภาษาโคราชนั่นแหละครับแต่คนโคราชก็คือไทยก็คือเขมรลาวมอญปนกันนะอยู่ร่วมกันเพียงแต่ว่า ปรับให้มันเป็นภาษากลางเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นประเทศนะครับอ่า อ่าฝรั่งก็ว่าอามัวนะครับอ่า อ่าอังกฤษว่ายังไงล่ะฝรั่งเศสอามัว อ่า เยอรมันว่า ลีเบอร์อ่า สเปนว่าอามานะครับจีนว่าไอไอไอนะครับมอญว่าชานนะครับเนี่ยคือคือรักนะครับนะ อ่าอินเดียก็ว่ายังไงล่ะนี่อินเดียก็ว่าเปียเปียอ่าแปลว่าความรักนะครับ อ่า อินเดียเขาว่างั้นนะครับ และบาลีอาจจะว่าฉันทาหรือเปล่า <laughs> มีฉันทะ อันฉันทะความพอใจ อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับเมื่อสืบแล้วคำว่ารักเนี่ยทั้งลาวก็พูดว่าอย่างทั้งเขมรก็ว่าสลันนะอย่างเช่นว่าบองสลันโอนเนี่ยอย่างกุยก็ว่าหมักหมัก แต่จริงมักเนี่ยลาวก็กุยนี่มันอยู่เครือญาติติดกันใช้ร่วมกันเลยนะครับลาวใช้ทั้งมักทั้งฮักนะครับมักหลายแต่ว่าทางกุยเขาออกมักเฮ้ยมักเฮ้ยมักเฮ้ยอย่างเงี้ยภาษากุยนะครับก็ แสดงถึงความเป็นเครือญาติ แนบแน่นชิดกันในภาคอีสานมานานแล้วครับอยู่ร่วมกันจนเข้าใจทุก ทุกภาษานั่นแหละครับเขาอยู่กันด้วยความเข้าใจอย่างสันติมา หลายพันปีแล้วละมั้งอยู่ในแดนนี้นะครับอ่า เพราะเนี่ยคำว่ารักเนี่ยที่พบ ก็อยู่ในนี้ยังยังคำว่า อ่าอย่างนี้เนี่ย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  ไปเขียนอ่าภาษาสมัยอยุธยาก็เขียนมีคำว่ารักนะครับอ่า เนี่ยภาษาไทยนะครับเขียนด้วยภาษา อ่าสงฆ์รุ่นแรก พุทธเจ้าอยู่บน ราช อ่า ทระอ่า ราชรับ คอหัก แขนหักอ่า มาอ่ากลับมาต่อ กลับมาต่อทารักทานี่ครับคำว่ารักนี่ครับเนี่ยเขียนว่าเนี่ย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 นี่รอเรือ อ่าอ๋อนี่สงสัยจะมีไม้หันอากาศหรือยังนี่นี่นี่รอเรือก็ไก่นะครับนะครับ อ่า อ่าต้องต้องใส่จุด <laughs> ถึงถึงจะเป็นอ่าครับอ่าครูบาอาจารย์แปลมาให้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ต้องขอบพระคุณ อาจารย์ อ่าเอื้อเฟื้อมานะครับอาจารย์กังวลนะครับอ่าท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวลคัจฉิมานะครับท่านเอื้อเฟื้อมานานแล้วครับผมได้ก็ได้ใช้อ้างอิง อ่าการใช้ภาษาของ สงฆ์รุ่นแรกสองสงฆ์รุ่นแรกนะเขียน เขียนภาษาไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับตามที่ผมเคยอธิบายมาอ่า นั่นแหละครับแต่ทีนี้คำว่า รักในที่ปรากฏใน อ่า ที่ที่ปรากฏ รักเมื่อหกร้อยกว่าปีเจ็ดร้อยปีน่ะเนี่ยก็คือจารึกนี้นะครับเนี่ยจารึกปู่สบถสบถหลานนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาใจดูเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะปู่หลาน รัก กันเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขียนว่าปู่หลานรักกันนะครับอ่า เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยปู่หลานรักกันเห็นไหมครับคำว่า รักกันเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าฮักกันนะครับ เขาเขียนเลยเขาเขียนเป็นรักกันอันนี้จารึกปู่สบถหลานนะครับในอ่าราวพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับของสุโขทัยครับอ่า การทำสัญญาระหว่าง เจ้าเมืองทางเหนือนะครับก็คือลูกหลานของทางสุโขทัยไปครองเมืองอยู่ทางเหนือนะครับก็เลยมาทำสัญญากันหลักฐานก็เลยมาตกอยู่ที่เมืองสุโขทัยนะครับมาทำสัญญากันมีพระสงฆ์องค์เจ้ามีการอัญเชิญ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่ายนามธรรมก็คือพระอิศวรพระนารายณ์พระอินทร์พระพรหมนะครับเทวาอารักษ์นะครับผีต่างๆนะครับอ่าล้วนแต่เป็นฝ่ายนามธรรมให้มาเป็นสักขีพยาน อ่า ในการสัญญารักของปู่หลานนี้นะครับอ่าเขาต้องเขียนไว้ว่าปู่หลานรักกันเขาก็อัญเชิญตั้งแต่ นามธรรมอ่าปู่ขุนจิตขุนจอดปู่ <coughs> พ่ออ่าปู่พญารามปู่พญาบาลนะครับเขาทำสัญญากันนะครับเห็นแล้วนะครับว่า เรา ใช้ภาษาคำว่ารักคำว่าอร่อยมันเป็นภาษาโคราชนะครับก็แน่นอนแล้วว่าทิศทางการไปกู้เมืองสุโขทัยของพ่อขุนผานั้น ก็ไปจากเมืองโคราชนะครับพอกู้ พ่อขุนบางซึ่งรับช่วงต่อก็ใช้ภาษาโคราชในการสื่อสารแต่ก็อยู่ร่วมกันหลายเผ่าก็เลยปรับสำเนียงภาษาออกมาก็ก็เป็น ในปัจจุบันก็ นั่นแหละครับก็เนี่ย ต้นต่อแต่ภาษาโคราชก็เป็นภาษานครหลวงนะครับ ก็คือเขมรลาวมอญนั่นแหละแหละช่วยกันอ่า ช่วยกันปรับปรุงขึ้นมาว่าเนี่ยให้มันเป็นภาษากลางเด้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะจะลาวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่จะเป็นเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่ <laughs> แต่บางครั้งก็เขียนเป็นภาษา ไทยกลางบางบางครั้งก็เป็นภาษาเขมรอ่าปนบาลีมั่งปน อ่า อ่าสันสกฤตมั่งเห็นไหมครับปน ลาวปนเขมรก็อย่าไปว่ากันเราเป็นเครือญาติกันนะครับเนี่ยเพราะว่า อ่า เครือญาติในระดับ เจ้าเมืองอย่างเช่นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็เป็นเครือญาติกับลาวนะครับเพราะเป็นเครือญาติกับพ่อขุนผาพ่อขุนผาพ่อ เนี่ยเป็นลาวนะครับพ่อขุนบาง <laughs>